เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ Ultra Gogeta ได้ออกมาโลดแล่นใน PVP นะครับผมก็ต้องบอกว่า unit ตัวนี้เนี่ยเป็น unit ที่เก่งที่สุดในเกมอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนนะครับด้วยความสามารถแบบ meta เต็มเปี่ยมนะครับสามารถ 1v3 ได้สบายนะครับผมเป็นตัวที่แน่นอนว่านะครับถ้าเหลือเขาตัวสุดท้ายนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหนักใจสำหรับผู้ที่พบเจอนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะเพราะว่านะครับเขามีความสามารถในการที่จะไม่แพ้ทางสีนะครับผมจั่วการ์ด ultimate ได้นะครับแล้วก็สามารถล็อกศัตรูได้5 timer count นั่นเองนะครับเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตายเมื่อไหร่นะครับเจ้าตัวนี้ลงมาก็พร้อมที่จะล้างแค้นได้ทันที ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มี Vanish Gate นั่นเองนะครับผม stride ที่แข็งแกร่งมากของเขานะครับผมนั่นก็คือ stride ที่มี Blast Armor นะครับก็สามารถช่วยให้เขาสามารถประสบความสำเร็จในการ 1v3 ได้ง่ายขึ้นมานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกับทีมนะที่ค่อนข้าง toxic นะครับผมแน่นอนนะกับตัวละครที่พ่น toxic ใส่ศัตรูนะครับผมเจ้าตัวนี้นะเป็น combo ที่น่ากลัวเหมือนกันนะ Soul of the Champion นะครับผมด้วย meta ตอนนี้นะครับการล็อกศัตรู 10 วิและฆ่าได้ 1 ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่โหดยิ่งกว่าการตายฟื้นหนักมากนะครับผมเพราะว่าการที่จะล็อกศัตรูและฆ่า 1 ตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับสามารถฆ่าใน 1 combo ได้แทบทุกตัวเลยด้วยโกจิต้าตัวนี้นะครับผมแน่นอนว่ามีความสามารถในการที่จะ 100%นะครับในการที่จะจัด Inflict Strong Poison แล้วก็ Paralyze ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับก็ช่วยให้ Interrupt นะครับผมในการที่ศัตรูจะออก combo หรือว่าปล่อยการ์ดออกมานั่นเองนะครับก็จะตัวกระตุกกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นคือความสามารถของ Paralyze นะครับหลายคนเจอก็คงจะเบื่อน่าดู setup วันนี้ที่เราจะมาเล่นกันก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับผมส่วนตัวที่เราจะเอาลงไปนะครับนั่นก็คือ 3 ตัว Ultra Gogeta Super Vegito นะครับแล้วก็ hercule นะครับแผนของเราก็คือเอา hercule ลงไปรับหน้าก่อนนะครับวางยาใส่ศัตรูนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยส่งโกจิต้าหรือเบจิโต้ครับลงมาตบศัตรูไปนั่นเองนะครับผมส่วนเวลาตายนะครับผมก็ปล่อย hercule ตายไปได้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่ากด main ability ล็อกศัตรูแล้วฆ่าได้1ตัวก่อนเนี่ยก็จะเป็น combo ที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับตอนนี้การฆ่าศัตรูได้1ตัวก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากใน meta นี้นะครับผมโอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปลุยใน PvP กันเลยครับ เกมแรกนะครับผมเจอกับทีมฟิวเจอร์นะครับแล้วก็เป็นเกมแรกที่ผมใช้ hercule ตัวนี้ด้วยนะครับกดการ์ดเขียวดูก่อนว่าอีกฝั่งทำอะไรนะครับอีกฝั่งการ์ดเขียวเหมือนกันนะครับลบ Vanish เราได้นะครับ tackle ไปเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะ ได้โอกาสเปิดมานะครับผมแล้วก็ส่งเบโต้ลงมานะครับอีกฝั่งหนึ่งโดน Inflict Paralyze กับ Strong Poison เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซูเปอร์เบโต้เปิด combo มานะครับแล้วก็โกฮังอนาคตจะมาในไม่ช้านี้นะครับโอเคลงมาแล้วนะครับรับการ์ดฟ้าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โดน Paralyze กับ Poison เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเปิด combo นะครับผมคงกูโดนพลังแล้วโอ้โหจังหวะนี้พุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็โดนการ์ดฟ้าใส่หน้าพอดีนะครับผมโชคไม่ดีเลย พุ่งเข้าไปจะ blast ใส่ก็โดน PV อีกนะครับผมโอ้โหหลายคนถามว่า PV คืออะไรนะก็คือการหลบแบบสมบูรณ์นั่นเองนะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยการันตีเปิด combo ได้นะครับแล้วก็จังหวะนี้ทรังครับโดน cover strike นะครับผม แล้วพุ่งเข้าไปใส่หน้ากะ main ability นะครับผมแล้วก็กดใส่ทีเดียวตายแต่ว่า ทรังไม่เป็นไรนะไม่ได้หลบอะไรมาแล้วโอ้จะใช้ Blast Armor นะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะ กดไม่ทันนะผมโดนเปิด combo มาเต็มๆนะครับแล้วจังหวะนี้แชมเปี้ยนลงมาใส่ Paralyze กับ Poison อีกแล้วนะครับผม ยังไงต่อครับโกคูแบ็กซามัสกด Main Ability นะครับเรียกได้ว่ายัดทุกอย่างใส่ hercule แล้วนะ แชมเปี้ยนพุ่งไปโอ้โหแล้ว Paralyze นะครับติดนิดนึงเมื่อกี้นี่ครับทำให้เราสามารถพุ่งไปได้นะครับโอ้ก็โดนการ์ดฟ้านะครับผม เรียบร้อยนะครับแชมเปี้ยนได้ทำงานของเขาแล้วนะครับเราไม่สามารถกด Main Ability ได้นะครับเพราะว่าเราโดนล็อกนะครับผมนี่คือ เรื่องใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าโอ้โหซุปเปอร์บีโตยังแทงอยู่นะครับโกฮังยังไม่สามารถทำ damage ได้นะครับตอนนี้โกฮังอนาคตนะครับเริ่มมีปัญหาเรื่อง damage นิดนึงแล้วนะครับผม แล้วก็เปิดโอ้โหกด Main Ability มาแต่ว่ากด Rising Rush นะครับคงกลัวว่าส่งโกจิต้ามารับนะครับ แล้วจะไม่ดีแน่ๆนะครับเลย rush เลยนะครับแล้วก็กด strike มาเรื่องนี้โอ้โหแล้วเลือกถูกนะครับ ยังสามารถเอาตัวรอดได้อยู่นะ Main Ability ใช้ได้แล้วนะครับแล้วยังไงต่อนะครับผมรอให้ศัตรู ยึกยักนิดนึงนะครับเราส่งโกจิต้ามานะครับเราสามารถล็อกศัตรูได้อยู่5เขานะครับตอนนี้นะครับ แต่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับโดนอีกฝั่งหนึ่งเปิด combo priority ก่อนก็น่าจะหมดเวลาล็อกพอดีนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะอยู่ใน spot ที่ค่อนข้างแย่นะฝั่งเลือดเต็มกันทั้งทีมนะครับ แต่เราน่าจะเอากลับมาได้นะครับโอ้แล้วจังหวะนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ Blast Armor นะครับผมรออยู่นานนะ พุ่งเข้ามาทรังหรือเปล่าโอ้โหยังเป็นโกคูแบ็กซามัสอยู่นะครับผมแล้วก็ได้เวลาส่งนะครับผมซุปเปอร์บีโต้ลงมาแล้วนะครับ นี่คือความสามารถที่แข็งแกร่งนะครับผม ทีมที่มี synergy ดีมากๆนะครับผมสำหรับ สายฟิวชั่นนะครับโอ้โหแล้วจังหวะที่พุ่งเข้ามานะครับทรังในที่สุดก็มา cover strike นะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับอีกฝั่งไม่น่ามีการ์ดฟ้านะผมแล้วไงต่อครับกด Main Ability มาแล้วก็พุ่งไป เรา Rising Rush ได้นะครับผม โอ้โหฉวยโอกาสลักไก่นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังมี Nullify Endurance อยู่นะครับ หลังจากที่กดใช้ Main Ability ไปยังมีผลของเอฟเฟกต์ตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นสามารถ rush ได้แล้วทรังก็จะตายนะครับผมนี่คือ Rising Rush ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับเราเดาอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วเราลักไก่เขาได้คืนนะครับ จังหวะแบบนี้ก็น่าจะ comeback ได้อยู่นะผมพุ่งเข้าไปนะครับผม tackle แล้วก็ strike ต่อแต่ว่าอีกฝั่งยังมีโกคูแบ็กซามัสนะครับเรายังส่งไวต้าลงมาไม่ได้แต่ว่า ไม่เป็นไรครับเราพร้อมที่จะสละเรืออยู่แล้วนะครับ ยังไงต่อครับยังไม่มีคีย์ไม่มีการ์ดนะครับพุ่งเข้ามากด tap ก่อนนะ ยัง tap ต่อนะครับยังไม่มีหลบไม่มีการ์ดหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ยังรออยู่นะครับจะยังไงนะครับฉวยโอกาสโอ้โหแล้วก็มาเป็นการ์ดเขียวนะครับแต่ว่า ยังไงต่อครับเปิดมา side step แล้วโดนหลบได้โอ้โหแล้วซูเปอร์บีโต้ไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับนั่นแหละครับคือความแข็งแกร่งของ Last Man Standing Super Gogeta นะครับ จั่วการ์ด Ultimate ไม่แพ้ทางสีนะครับผม ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราล็อกศัตรูไว้แบบนี้นะแต่ยังไม่ตายนะ14ดาวมันอึดเหลือเกินนะครับสีเขียวที่อึดที่สุดในเกมนะครับแต่ว่าโอ้โหการ์ดฟ้ามาไม่ทันนะครับเราโชคเป็นของเรานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับมาพร้อมกันนะวัดกัน 1-1 นะครับผม เรามี Vanish ด้วยโอ้โหแล้วพุ่งเข้าไปจะ tackle นะครับโดน blast มาใส่แต่ว่า damage ของ Ultimate โกฮังตอนนี้นะครับผมจะไหวหรือเปล่านะใน meta นี้นะ ถ้ามีการ์ดฟ้าก็น่าจะอยู่นะครับแต่ว่า จะพอหรือเปล่าครับผม ไม่พอนะครับ โอ้โหแล้ว side step จังหวะนี้นะโอ้โหตัดสินเกมเรียบร้อยนะครับผม จบไปสำหรับเกมที่1นะ เกมถัดมานะครับหวังว่าจะได้ paralyze มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเกมเมื่อกี้นี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะจังหวะนี้เปิดมา combo เกือบได้นะไปกด blast นะครับผมจริงๆน่ากด strike มากกว่านะครับส่งโบลี่ลงมาแล้วติด paralyze นะผม PV ไปได้แต่ก็ติด paralyze อีกนะครับผมโอ้แล้วนี่ก็คือความโหดของแชมป์นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการนะครับผมความ toxic ของ ทีมนี้นะครับ ในการยัด paralyze ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมแต่ก็ส่งฟรีเซอร์ลงมาได้นะครับผม แล้วก็เป็น blast มานะครับจังหวะนี้ถอยหลังมานะครับโอ้โหอีกฝั่งหนึ่ง strike ทันทีนะครับผมเป็น mid range strike นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเอาโกอิต้ามาไม่ทันนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนนะครับลงมารับหมัดแทนนะครับ เรียกได้ว่าเสียสละไปเรียบร้อยนะครับ โกอิต้าลงมานะโอ้โหแล้วจังหวะนี้จะ อีกฝั่งหนึ่งจะหลบแต่ติด paralyze นะครับคงแค้นน่าดูไปแล้วนะครับ นี่คือการเสียโบรลี่ไปเลยนะครับจังหวะนี้1ตัวนะครับนั่นแหละที่เราบอกนะครับผม paralyze นะ เป็นไปตามแผนเรานะ mid range strike มาจังหวะโอ้โหแต่ว่า เปิดใส่ช้านะครับ โดนหลบกลับคืนมาได้นะครับ แล้วฟรีเซอร์ main ability นะครับผม ปล่อย blast มานะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ใกล้จะได้ rush หรือยังนะครับผมแต่ว่าเพื่อความชัวร์เราเฉลี่ย damage ออกไปก่อนดีกว่านะครับเราเปิด combo ไปเยอะ แล้วก็กด ultimate มานะครับ ก็รุนแรงในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่มากนะครับแต่ก็พอใช้ได้อยู่แต่ยังติด poison อยู่นะผม จังหวะนี้โอ้โหหลบไป2ทีแล้วทีที่3นะครับกะจะรออีกทีนึงไม่ทันนะครับ โดน strike กลับมาได้นะครับแล้วก็ การ์ดเขียวนะครับแต่ว่าไม่ได้จั่วการ์ดฟ้าแล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นซูเปอร์เบจิโต้นะครับผมโอ้โหลงมาเก็บโกคูบีต้าได้นะครับ ในวันที่ดีมากเลยทีเดียวนะแล้วก็ main ability มาแล้วนะครับผมความจริง ฟรีเซอร์ side step แบบนี้ไม่มี main ability เหมือนกันนะครับแล้วก็โดนเปิด combo จังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับถือได้ว่าเกมนี้นี่แชมเปี้ยนเอาอยู่จริงๆนะ เกมนี้ก็เจอกับทีมฟิวเจอร์นะครับนำโดยโกคูแบ็กแล้วก็โดน paralyze ไปก่อนนะครับผมแชมเปี้ยนเราเปิดมาได้นะครับผมแล้วก็ส่งโกยต้าลงมานะครับเผื่ออีกฝั่งหนึ่งจะเปลี่ยนตัว cover change นะครับแต่ว่าจังหวะนี้หูการ์ดฟ้าแรงเหลือเกินครับโกคูแบ็กสีเขียวโดนมายังหนักหน่วงมากนะครับแล้วก็รอที่จะใช้ Blast Armor นะครับสายเสพ2ทีโอ้โหแล้วก็เปิดได้นะครับผม โกคูแบ็กโดนอีกหมัดหนึ่งน่าจะตายนะครับจังหวะนี้ drop combo แล้วกันนะครับโกคูแบ็กลงมานะครับสีม่วง ไม่รอดเหมือนกันนะครับโดนหนักนะครับเลยส่งอีกตัว cover นะครับโกฮังก็โดนเหมือนกันนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะครับเมื่อเกจของโกอิต้าเต็มนะครับทำให้1 combo เนี่ยมันสามารถที่จะปิด1ตัวละครได้เลยนะเพราะฉะนั้นใน meta นี้1ตัว1 combo ตายได้สบายมากนะครับผมและเกมก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนลงมานะครับจังหวะนี้รอดักเปิด combo ใส่โกคูแบ็กได้อีกนะครับ แล้วก็ล็อกซะเลยนะครับ main ability นะครับผมจังหวะนี้เปิด combo มานะครับโกคูแบ็กตายแน่นอน 10เขานี่อยู่กับเราไปยาวๆนะครับผมเป็นซูเปอร์บีโต้สงสัยเกมสั้นอีกแล้วนะ main ability มาจังหวะนี้ ultimate ใส่นะครับ แล้วก็แน่นอนนะชัยชนะเป็นของแชมเปี้ยนครับผม มาเจอกันกับทีมก็อตคินะครับที่มีทรังมาด้วยนะครับผม แชมเปี้ยนเราโดนเปิด PV ไปก่อนนะครับแล้วก็ทรังรัวการ์ดใส่นะครับกะฆ่าแชมเปี้ยนอย่างรุนแรงนะครับแต่ว่ากดการ์ดหมัดมารัวๆแบบนี้มัน cover ง่ายมากนะครับผม ส่งแบล็คไปก่อนนะครับโกคูแบ็กสามารถโดน paralyze นะครับผมและนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ คือการได้ priority ก่อนนะครับในการเปิด combo นี่นะครับ แล้วก็ส่งเป็นเบจิต้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับซูเปอร์บีโต้กันไปก่อนนะครับผม โอ้จังหวะนี้เป็น drop combo นะครับแต่ว่าเราสามารถหลบสวนศัตรูได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งกดการ์ดค่อนข้างจะทันทีนะครับผมแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันไปก่อนนะครับโอ้จังหวะนี้ยึกยักแล้วก็ มาเป็นทรังนะเปลี่ยนตัวลงมานะครับแต่ว่าใส่การ์ดรัวๆนะครับเป็นอัลตร้าโกจิต้าลงมา cover strike ได้นะครับผม แต่ว่าคีไม่พอที่จะใส่การ์ดฟ้าสวนไปนะครับจังหวะนี้การ์ดเขียวมาก่อนนะครับดูว่าอีกฝั่งจะทำอะไรแล้วก็ nullify cover chain ด้วยนะครับพุ่งเข้าไปเตรียมใช้โอ้โหจะใช้ blast armor แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับแต่โกคูแบ็กสามารถอีกฝั่งหนึ่งไม่มี damage เลยนะครับผมการ์ดเขียวมาได้สิ้นเปลืองพอสมควรนะเพราะว่าเราโดนเปิด combo อยู่นะแม้เสีย vanish ไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ คงอาจจะรีบเก็บ Rising Rush หรือเปล่านะผมโหจังหวะนี้พูดถึงก็มาเลยนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนนะครับได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วนะครับผมลงมารับ Rising Rush นี่นะครับขอบคุณมากครับแชมป์นะครับไม่ว่าเราจะเดาการ์ดถูกไม่ถูกครับ แชมเปี้ยนก็ได้ทำหน้าที่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับลงมาวางยาพิษก่อนตายด้วยนะฮะ ลาก่อนครับแชมป์ มาเป็นซูเปอร์บีโต้ tackle เข้าไปจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งเปิดการ์ดทันทีนะครับผม แล้วก็เป็น main ability นะเตรียมใช้ ultimate เลยหรือเปล่านะ โอ้โหเปิดมาแบบนี้นะครับผมค่อนข้างลำบากแล้วแต่ว่า เลือดของซูเปอร์บีโต้เซนไค7น่าจะเอาอยู่นะ นั่นแหละครับผมและนั่นก็คือเซนไค7นะฮะติดภาระนิดนึงเมื่อกี้นี้โอ้โหแล้วก็ main ability ได้ยินเสียงหลบนะครับผม นิดนึงนะครับเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะครับเราได้เปิด combo จนได้นะครับแล้วก็โกคูแบ็กสามัดยังไม่ลงมานะครับ ไม่ได้ลงมาตัดคี combo เรานะแต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหแล้วก็ยอมเสียทรังนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่านะฮะ ยังเก็บโกคูแบ็กซามัดไว้นะครับโดน tackle แล้วก็มาทันทีนะครับเราจำได้แล้วแล้วก็ blast ใส่นะครับจังหวะนี้ มาเป็นโกคูแบ็กซามัดสักทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สายไปแล้วนะครับเพราะว่า โดนแค่2หมัดเท่านั้นก็ตายนะครับ ติดอยู่ด้วยกันนะครับจังหวะนี้นะ การ์ดเขียวมานะครับอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เปิด combo อะไรนะครับรอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับเรายังมี Rising Rush จังหวะนี้ tap ไปแล้วโหด over tap นะครับ โดนเปิด combo โดยบีต้านะครับแต่ว่าเลือดหนาเหลือเกินนะครับผมและอีกฝั่งหนึ่งใช้ Rising Rush ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Final Flash ก็ไม่น่ากลัวนะครับผมโอ้โห ใช้ Vanish แล้วจั่วการ์ดมากดการ์ดเขียวนะครับกดการ์ดเขียวแล้วกดการ์ดเขียวอีกนะครับกดรัวๆนะครับ เราใส่เรียบร้อยนะครับเป็นการ์ดฟ้านะครับผม1ใบก่อนนะครับก็เกือบตายแล้วนะครับยังไงต่อครับโอ้โหจังหวะนี้นะ side step นะ เป็นอัลตราโกจีต้านะแม้ว่า paralyze ของแชมเปี้ยนจะ ออกผลอยู่ไม่เยอะนะครับไม่ได้ช่วยเรามากครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันเป็นทีมที่สามารถเล่นได้จริงนะครับผม เจอกับทีมซูเปอร์ไซยันบัฟนะครับพร้อมกับโกคูบีต้านะครับค่อนข้างงงครับโหและจังหวะนี้นะครับแชมเปี้ยนเรานะวางยาสำเร็จได้เปิด combo แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ส่งวีต้ามารับ strike ก่อนนะครับช่วยไม่ได้เรามี strike อยู่ในมือล้วนๆนะครับแล้วก็โดน paralyze รัวๆนะครับ ยังได้อยู่นะครับจะยังไงต่อนะ paralyze อีกหรือเปล่าโดน PV นะ paralyze นะครับผมนั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับเราให้เรามีโอกาสแก้ตัวนะครับในจังหวะที่เราพลาดไปนะครับแล้วก็โดนคาบาคิเรียบร้อยครับอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างแบบสติแตกไปแล้วนะครับกำลังหัวร้อนนะครับ โดน inflict paralyze แล้วก็ strong poison นะครับผมแล้วก็เปิดมาเรียบร้อยโอ้โห เป็นการ์ดฟ้านะครับส่งโกคูบิต้าไหมไม่ส่งมานะครับโอ้โหจังหวะนี้ยอมเสียอัลตราโกจิต้านะเป็นเรื่องแปลกมากนะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้นะฮะ โอ้โหนี่เรียกว่าตัดสินเกมใน combo เดียวเลยจริงๆนะครับผมสำหรับ meta นี้นะครับแล้วก็มาแล้วนะครับบาดักลงมารับเท้าแล้วยังไงต่อนะครับเรามีการ์ดเขียวต่อ combo ได้อีกนะครับอัลตราโกจิต้าสามารถรัว combo ใส่ศัตรูได้แบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย meta นี้นะครับเลยสามารถใช้แผน hercule ได้นั่นเองนะครับผมมาจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนจัดการบาดักไปได้นะครับโอ้โห โหดจริงๆครับ main ability มานะครับผมเห็นอีกฝั่งหนึ่ง tackle มา strike สวนเข้าไปหลบได้นะครับแล้วก็เป็นทีของเราเปิด combo สักทีเรียบร้อยนะครับเกมนี้จบอย่างไวนะครับผมด้วยพลังของแชมเปี้ยนนะครับช่วยไว้เยอะมากทีเดียวนะฮะ เกมสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเป้านะสำหรับการ paralyze ของแชมเปี้ยน hercule เรานะ แล้วก็โดนเปิด combo มายังไงต่อครับโอ้โหจังหวะนี้นะวันนี้เจอแต่เกมไวนะครับแชมเปี้ยนเราโดนการ์ดฟ้าส่งไปสวรรค์ที่เดียวตายเลยนะแต่เราไม่แคร์นะครับจังหวะนี้ยืนมองหน้ากันทั้งคู่ยังไงต่อครับต่างฝ่ายต่างรอใช้ Blast Armor นั่นเองนะครับทำให้ Mid Range Strike มันสามารถใช้ได้นะครับแต่เป็นการเปิด combo ที่เรียกได้ว่า combo เดียวอ้าวนะครับอีกฝั่งหนึ่งทำไมถึงยอมปล่อยอัลต้าโกจิต้าตายซะงั้นนะครับ แปลกใจจริงๆงงจุงเบยนะครับโอ้แล้วโดน paralyze ใส่หน้านะจังหวะนี้ผม tap ใส่นะครับโดน paralyze อีกทีนึงนะครับผมโอ้โห แล้วโกจิต้าตายเลยไหมครับโอ้จังหวะนี้ส่งมาเป็นโกคูบีต้าจนได้นะครับในสุดก็ยอม cover change นะครับไม่เข้าใจทำไมไม่ cover เหมือนกันนะครับแล้วโดนเกือบตายนะครับ การ์ดเขียวมาอีกทีนึงนะครับดูว่าอีกฝั่งจะทำไงเราได้ใกล้ Rising Rush แล้วนะครับ paralyze ไหมนะไม่นะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ติด ในส่วนของ debuff เรียบร้อยแล้วนะครับ debuff หลุดไปแล้วนะแล้วก็โอ้โหพุ่งเข้าไปจังหวะนี้โดน strike ใส่มาเลยนะครับแล้วก็เป็น blast มานะครับ ยังไงต่อนะครับ strike มาจังหวะนี้โดน cover จนได้นะครับแล้วก็เรา strike พุ่งเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม หลอกทีนึงก่อนนะครับเบต้ากดการ์ดเขียวมาได้การ์ดฟ้าในมือนะพุ่งเข้าไปจังหวะนี้นะครับผมโอ้โห strike mid range อีกแล้วนะครับแต่ว่าประสบผลสำเร็จนะครับ main ability นะครับ เพราะว่า น่ากลัวว่า strike หมัดหนึ่งจะเป็นโกจิต้า blue หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าไม่ส่งมาแล้วก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวก่อนนะฮะ เหลือตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมและนี่ก็คือความโหดของทีมนี้นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่ามันก็ต้องการที่จะให้โกจิต้าเนี่ยสามารถปิดได้หนึ่งตัวด้วยเช่นกันนะครับในการที่จะเคาน์เตอร์ศัตรูกลับนะครับผมแล้วก็ปิดเกมไปสำหรับคลิปนี้นะครับผม นี่คือทีมที่ toxic สุดๆนะครับผม และนี่ก็คือพลังของแชมเปี้ยน hercule เรานะครับผมใน meta นี้นะครับหลายคนก็เคยใช้มาก่อนนะครับใน meta อื่นนะครับแต่ว่าผมว่า meta นี้เนี่ยค่อนข้างฟิตกับ hercule ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าอัลต้าโกจิต้าเนี่ยสามารถจัดการทุกตัวได้หมดในเกมนะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเพื่อนตายไปเนี่ยใน1 combo เนี่ยหรือว่า5 timer เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดการศัตรูสีเขียวได้ค่อนข้างง่ายมากทีเดียวนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับยังไงก็ตามนะทีมนี้ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะให้ผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับผมโอเคนะครับและนี่คือคลิปส่งท้ายปีเก่าของเรานั่นเองนะครับกับแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ